เฮ้ทุกคน ถ้าคุณอยู่คอนโด ห้องเช่า หรือครัวเล็กๆ แล้วอยากทำอาหารให้ง่าย คุ้มและจบในเครื่องเดียว ต้องดูตัวนี้ eMaflex หลายบ้านเจอปัญหาเดิมๆ อุปกรณ์เยอะ เปลืองพื้นที่ ล้างยาก ทำเสร็จที่ไร ครัวเละ แถมกลัวเรื่องความปลอดภัยเวลาโดนน้ำ วันนี้ทั้งหมดจบได้ด้วยเครื่องเดียว นี่คือกระทะไฟฟ้า หม้ออเนกประสงค์ที่ทำได้ทั้งต้ม ทอด นึ่ง ย่าง ชาบู ใครเริ่มทำอาหารก็ใช้คล่อง มือโปรก็ประหยัดเวลาสุดๆ จุดเด่นการใช้งาน กำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ ร้อนเร็ว ไม่ต้องรอนาน ความจุ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร กำลังดีสำหรับ หนึ่งถึงสอง คน มื้อดึกหรือมื้อเร่งด่วนเอาอยู่ เคลือบ non-stick อาหารไม่ติดกระทะ พลิกทอดเนียน ล้างง่าย ฝาแก้วทนความร้อน เห็นอาหารสุกกำลังดี แบบไม่ต้องเปิดฝาบ่อย ปรับอุณหภูมิได้ตามเมนู จะซุปเดือดหรือทอดกรอบก็เป๊ะ ทำความสะอาดและปลอดภัย ของจริงที่หลายบ้านต้องการ ไฮไลท์เลยคือตัวกระทะ แยกออกจากตัวเครื่อง ถอดยกไปล้างได้ ไม่ต้องหอบทั้งฐานเข้าซิงค์หมดห่วงเรื่องน้ำโดนตัวเครื่อง ไม่เสี่ยงช็อต ไม่พังง่าย ทำความสะอาดเสร็จ แห้งไว เก็บง่าย ครัวเป็นระเบียบ มาตรฐานและความอุ่นใจ สินค้ามี มอก มาตรฐานเยี่ยมเยี่ยม ใช้งานได้อุ่นใจทุกวัน และยังมีการประกันศูนย์หนึ่งปี เพิ่มความมั่นใจยาวๆ ความคุ้มที่ได้ เครื่องเดียวแทนอุปกรณ์หลายชิ้น ประหยัดเงิน ประหยัดพื้นที่ และประหยัดเวลา ทั้งทำอาหารและล้างเก็บ นี่แหละของมันทุมี ถ้าอยากได้เครื่องทำอาหารที่คุ้ม ใช้ง่าย ปลอดภัย ล้างสบาย เลือก eMaflex อี พี เจ็ดห้าหนึ่ง ได้เลย กดสั่งที่ตะกร้าหรือลิงก์คลิปนี้